คนร้ายควงอาวุธปืนบุกเดี่ยว ชิงทรัพย์ร้านทองในห้างดังย่านงามวงศ์วาน ได้ทองไป 38 บาท มูลค่ารวมเกือบ 1 ล้านบาท เมื่อเวลา 20 นาฬิกา วันที่ 24 เมษายน 2564 เจ้าหน้าที่ตำรวจ สภ.รัตนาธิเบศร์ ได้รับแจ้งเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนชิงทรัพย์ร้านทองห้างทองโต๊ะกัง 1991 ทองเยาวราชภายในห้างพันทิพย์ สาขางามวงศ์วาน อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี จากการตรวจสอบทราบว่าคนร้ายเป็นชาย ลักษณะผอม ตัวเล็ก สวมเสื้อแขนยาวมีฮู้ดสีดำ กางเกงยีนสีดำ รองเท้าบูท สูงประมาณ 170 เซนติเมตร ได้ก่อเหตุชิงทองน้ำหนัก 1 บาทไปทั้งสิ้น 38 เส้น มูลค่า 950,000 บาท ก่อนใช้ปืนชิงรถ จยย.ฮอนด้า ดรีมซูเปอร์คัพ สีชมพู ทะเบียน 7ก 3816 กรุงเทพมหานคร ลูกค้าของห้างหลบหนีเข้าไปในซอยงามวงศ์วาน 25 แยก 43 นายพงศักดิ์ อายุ 32 ปี ผู้เสียหายที่ถูกคนร้ายใช้อาวุธปืนจี้กล่าวว่า ได้ยินเสียงคนเรียก ตนจึงหันไปมองนึกว่าเพื่อน หรือคนรู้จัก คนร้ายได้เข้ามาประกบข้างตัวแล้วเอาปืนจี้ตนให้ลงจากรถแล้วก็เอารถตนไป เบื้องต้น เจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ระหว่างสอบปากคำพยานทั้งหมด และตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คนร้ายหลบหนี เพื่อติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไป